สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่มาดูคลิปนี้นะครับ พร้อมกับคนอื่นๆอีกมากมายนะครับ วันนี้นะครับจะเป็นคลิปเปิดสูตรลับของเรานั่นเองนะครับ ถามว่าเป็นสูตรลับอะไรครับ ไม่ใช่ทำอาหาร ไม่ใช่ทำขนม ไม่ใช่ทำร้านอาหารผีเสื้อ แต่เป็นการเปิดสูตรลับใน Minecraft อีกตอนหนึ่งนะครับ ของเรานั่นเอง ดังนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาสอน เดี๋ยวเรามาเปิดสูตรลับกันเลยครับ ตอนแรกๆนะครับ ถ้าเป็นผมนะครับ ผมมักจะเลือก ผมอ่ะจะ จะเลือก เลือกนะครับ ที่ ที่จะแลกของกับชาวบ้านนะครับ ชาวบ้านปะ ชาวบ้านปางน้ำไหลนะครับ เออ ก็แบบ ผมกับ เอ็น พี ซี หน้าโง่นะครับ ผมอ่ะ เนี่ย เลือกที่จะขยาย ผมเลือกที่จะแลกของกับ เอ็น พี ซี นะครับ เพราะเนื่องจากว่าการแลกของกับ เอ็น พี ซี เนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายดายสำหรับผมนะครับ ในคืนแรกๆนะครับ เพราะเนื่องจากว่าการแลกของกับ เอ็น พี ซี เนี่ย เป็น เป็นการหาเงินข้างกะ เป็นการหา อี เอ็กซ์ พี นะครับ และแน่นอนนะครับ การหา อี เอ็กซ์ พี ดังนั้นเนี่ย ผมอ่ะจึงจะตัดสินใจว่า เออ ก็แบบหากันกับกับการหาเงินนะครับของเรา มันเป็นการหาเงินชนิดหนึ่งนะครับ ที่แบบ ถ้าต้นน้ำเนี่ย ถ้าน้ำเลือกทำแล้วเนี่ย ผมก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี นะครับ แต่ว่าที่จริงแล้วเนี่ย อันนี้เนี่ยไม่ใช่อันแรกครับ ที่น้ำหา อี เอ็กซ์ พี นะครับ เออ ชาวบ้านผมก็วาดไม่สวยหน่อยนะ เพราะว่าวันนี้ผมเป็นคลิปรีบนะครับ ไม่ได้เราไม่ได้มาวาดรูปอะไรครับ ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่แล้วผมมักจะเลี้ยงสัตว์นะครับ ให้กับไก่นั่นเอง ผม ส่วนใหญ่ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ผมมักจะเลี้ยงไอ้เจ้า เลี้ยงสัตว์นั่นเองนะครับ เพราะเนื่องจากว่าการเลี้ยงสัตว์เป็นหา ไม่ใช่ การเลี้ยงสัตว์เนี่ยเป็นการหา อี เอ็กซ์ พี ที่ ที่ค่อนข้างง่ายดายนะครับ เพราะเนื่องจากว่าการเลี้ยงไก่เนี่ยมีโอกาสที่เราจะได้ อี เอ็กซ์ พี นะครับมา ซึ่งการหา อี เอ็กซ์ พี ในครั้งนี้เนี่ยเราก็เอาไปเลี้ยง ซึ่งเป็นอย่างแรกนะครับ ที่ผมทำนะครับ เพื่อหาเงินนั่นเอง เพื่อหา อี เอ็กซ์ พี นั่นเอง พอมันมา มาดูเลหลังจากเราสอนเลเวลหนึ่งมาแล้วนะ หลังจากเราเปิดโปงเลเวลหนึ่งแล้ว ได้เวลาเข้าสู่เลเวลสองแล้วนะครับ โดยเลเวลที่ ที่ผมนะ ที่ผมน่ะถนัด ที่ผมถนัดนะครับ จะเป็นเลเวลอีก อีก อันนี้เป็นเลเวลสองนั่นเองนะครับ ซึ่งเลเวลสองเนี่ย เป็นเลเวลที่ ค่อนข้างจะใช้นะครับ ค่อยๆ จะใช้ได้เลยนะครับ เพราะ เพราะว่า เพราะว่าเลเวลสองเนี่ย จะสามารถหา exp ได้แบบ เอ เอฟ เค ได้แล้วนะครับ ไม่ต้อง ก็คือเนี่ย ส่วน ซึ่งการ F ซึ่งฟาร์มที่ผมเลือกนั้นเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย จะมาจากสัตว์ทั้งนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไม่ว่าจะเป็นพวก skeleton สเกล skeleton นะครับ หรือซอมบี้นั่นแหละ หรือไม่ก็ซอมบี้ บี้นั่นแหละ อันนี้ผมคือผมนะครับ อันนี้ผม อันนี้คือผมนะครับ นั่งยืนอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็ อันนี้ อันนี้สมมุตินะเป็นดาบ อันนี้ผมก็วาดไม่สวยแหละ อันนี้ผมก็วาดไม่ค่อยสวยนั่นแหละ ซึ่ง ซึ่งส่วนใหญ่แล้วผมมันจะมีทั้งหมดสามหลายชนิดด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นซอมบี้ ไม่ว่าจะเป็นซอมบี้ skeleton นะครับ ผมเลือกทำฟาร์มแบบนี้นะครับ และผมก็ได้ exp มานะครับ ซึ่ง ซึ่งอันนี้เป็นวิธีที่ขั้นสูงขึ้นมาหน่อยนะครับ จะสังเกตว่าเลเวลผมจะเยอะเพราะว่าผมเลี้ยงสัตว์แหละ ผมใช้วิธีข้างต้นและใช้วิธีนั้นนะครับ อีกขั้น อันนี้ หลังจากเราพูดค่ะ อันนี้คือขั้น B C นะครับ มา มาที่ขั้น D กัน มาถึงขั้น B แล้วนะครับ ซึ่งขั้น A ขั้น อันนี้ขั้นน่าจะเป็นขั้น A แล้วนะครับ ขั้น A นะครับ ผมอ่ะเลือกที่จะใช้ฟาร์ม spawn monster นะครับ จาก จากข้างบนลงข้างล่างนะครับ เพราะเนื่องจากว่าข้างบน เพราะการสร้างแบบนี้นะครับ จะเป็นอะไรที่ง่ายดายมากนะครับ มาแล้วก็ใส่นี่ได้เลยปึ๊บ แบบนี้นะครับ
กี่บาทก็ให้นะ
ใส่สีดำลงไป
อะไรอย่างนี้
แบบนี้แล้วก็ใส่สีดำแบบนี้แบบนี้แบบนี้
เราว่าจะไปให้เขาทำทำได้ไหม
ปึ๊บ อันนี้จะเป็นวิธีขั้นสูงนะครับผม อันนี้คือขั้นสูงนะครับ วิธีขั้นสูงระดับ A เนี่ย จะหาเลเวลได้เยอะพอสมควรนะครับ แถมยังได้ gunpowder เอาไปทำพลุได้ด้วยนะครับ และขั้นสุดท้าย และขั้น และมาดูขั้นสุดท้ายกันดีกว่า ซึ่งขั้นสุดท้ายเนี่ย ผมเลือกใช้เป็นฟาร์ม Enderman นะครับ
ใส่มันทำแล้วใส่
เพราะว่าเนื่องจากว่าฟาร์ม Enderman เนี่ยเป็นฟาร์มที่ค่อนข้าง ค่อนข้างจะได้ exp ค่อนข้างดี ดีเลย